ทุกตัวทุกมองปลอดภัยเชิญครับวันนี้
ขึ้นสูงสูงลงสตาตกไกลได้เวลาหลายๆ
4748นะครับ
นครลิ้นฟ้าจงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้เขาวงแหวน ที่นี่เลยเขาวงแหวนทรงกลดเลยนะครับ เขาวงแหวนพระอาทิตย์ทรงกลดพอดี4748นครลิ้นฟ้า ที่ลี่ องศาเอียงตามฐาน เอียงไปตามฐานนะครับ เมืองข้อไปนะ โอ้ หักไว้เถอะ มันเอียงไปตามฐานนะครับ องศานี่
โยก50
ที่ลีเลย
วางหางเรียบร้อย เบื้องต้น
4748นะครับ หางดี
เบื้องต้นในการหนีด่าน
พี่เลี้ยง ฟ้าหลังฝนขึ้นฐานแล้วนะครับ
เจ้าหลายบอกว่า
พระอาทิตย์กระทรงกดงามแห้ง
นิ่งเบา
โอ้ มันไฟขึ้นนกกระแตวจากฟ้า
โอ้ นิ่งพักของเราเลย โยกแหโยกแห อย่านิ่งหลายลูกอย่านิ่งหลายโยกแห โอ้ยนิ่งพัก หันหัวสู่ลมโดดลงได้
โดดน้อมทาเดียว
เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป
ฟ้าหลังฝนก็ขึ้นฐานแล้วนะครับ
นั่งต่อไปกันมา
ใช่แล้วนั่งต่อ นี่บอกเสือ
สุดยอดของมันหางครับ
โอ้บังนก นกเตือนเสียง
140ครับ
140
เลข
อากาศก็บรรยากาศดีนะครับ แดดก็แดดบ่แห้ง
เลขมันสูงมือกันไปยาว
4748
ใส่หัวโต ขยับเคลื่อนเบาๆครับ มาแต่ใส่เย็บนครลิ้นฟ้านี่ธรรมโพดพระโพด
ตาเปล่านี่ไม่เห็น ตาเปล่านี่บอนเห็นนะครับ ตาเปล่าบอนได้อยู่
มือตีขวางตี
40,000
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเลขมันสูงนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถึงไทยบางแรก
47 48นะครับ
200 บาท ต้อง 400 สถานเดียว
47 48
จังสิได้ตัง น้ำหนักของเส้นคงว่านะ
สี่ได้ ตาเปล่าบอนได้อยู่นะครับ
มือตีขวางตี
เป็นรุ่นหลัว
สุดยอดครับ
เปลี่ยนมาครับ
ยาเทวดาบางแรกเลย320นะครับลำดาบนะครับหางขาด
เป่าทุกเป่า
เป็นบั้งไฟสูตรใหม่มั้งบังนะ บังที่สองของยาเทวดานี่จังสิเป็นบังอยู่เอื้องคายนะครับ
พี่น้องขอความร่วมมือเด้อได้ในหัวในสวนเพิ่นนี่ท่านเพราะว่าเพิ่นขอมานะครับทางกะทิขอความอนุเคราะห์เพิ่นนะ
บังที่สองนี่สิเป็นเอื้องคายนะครับยาเทวดา
เพราะว่าเพิ่นเป็น
บังแรกนะจะเป็นร่องสูตรนะครับ
ส่วนบุคคลนะครับ บ่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเขาเป็นแต่ว่าสิเอาแนวมาต้อนกะทินะครับ อันมาซื่อๆเพิ่นบ่ให้เขา เพิ่นบอกไว้แล้ว
ชื่ออะไรล่ะ
คอยโยกคอยหมุนตีไปพ้องจิบแค่ มองข้ามราคาดูที่อื่น สุดยอด
ตลาดย่างส้มหน่อยเสียตลาดมาอะไรบังไฟบ้างมีบ้างเดียว
300ผ่านไป
ใช่ล่ะ ยังบ่นี่โอ้สี่แล้ว
พี่น้องกับเบิ้งดูด้านซ้ายของ
สี่ตาเปล่า
พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับไหลมาด้านขวาพระอาทิตย์นะครับตั้งแต่ที่ยืนแต่ครับพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ
โอ้ นี่ซื้อหัวเลยตัวนี้ นี่ ใช่ล่ะโอ้นี่ซื้อหัวเลยนี่
คอยโยกคอยหมุนตีไปพ้องจิบแค่
ใช่ล่ะ
รูปลักษณ์แบบนี้บอก
ซื้อวงแหวนพอดี
รอง เกีย
ซื้อวงแหวนพอดีนะครับ โอ้
นะครับ
เอ้ยเดี๋ยวกินเราที่ชาวบ้าน
นี่ แต่วงแหวนพอดี
แน่นอน
นี่
เป็นได้ตอนนี้
วันสิโต๊ะกลางให้หน้านี่บ่
350ผ่านไปจากเรามาอีก100
ปลา 350
สบายมากนะครับ
350แล้ว
เบอร์เลข450นะครับ
โอ้ โอ้หน้ามืด นี่ละโต๊ะไกลๆนี่ละ
เบอร์เลข450ไปหา500
โอ้
โอ้โห ให้เบิ่งซื้อๆบริวารได้
ซื้อนี่เล่น
มาเติมกันนะครับ ว่ามันอยู่รวม400ไปหลายพันไหน รวมไป 50 60 แล้ว
สีส้มกันแน่บ่เห็น ในจอ
ลายเงินข้างลุกขึ้นชี้น้อย
อันนี้สีก่อน
สุดยอดครับ แน่นอนมากๆ
โอ้ใกล้ๆเล่น
400ผ่านไป
400แล้ว
400ก็อีกหลาย
ซูมใกล้โพด
โอ้ยปล่อยขย่อม ขนลุกนะครับ ขนลุกเลยนะครับ
นี่
เขาผ่านมาแล้วเห็นพี่น้องแฟนพันธุ์แท้
47 48 ผ่านทุกราคานะครับ
ไล่กันแบบบริยานราคาของไฟขึ้นว่างหางแล้วนี่ขนลุกเลย
นครลิ้นฟ้านะครับ นครลิ้นฟ้านะครับ
ยอดสุดยอด คือไทยบ้านแท้ ไปถ่ายอยู่ตรงโคนเลยนะ แน่นอนของเขา
47 48
ตามลงมา
จึง
ตึง447
447โอ้หน้ามืด หน้ามืดตัวนี้7 นะครับ
นี่ก็คือวิ่งฝ่าหลังฝนนะมาฐานเลยนะครับต้อง ฟังเดินจะต้องมาแบบนี้นะครับ